I've got something for you. Let's throw a guess. This thing washes out germs and bacteria.
Body wash.
Are you sure?
โชว์อยากดม
หอมไหม
หอม
กลิ่นอะไรคะ
Orange อยากกินต้มอยากกินต้ม
พ่ออะไรทำให้เธอสะอาด
จิตใจเราสะอาดที่จิตใจ สวดมนต์ทุกวัน
Hello everyone, it's me again, Nun, and I'm home. ถึงบ้านแล้วนะคะ Today I stopped to pick up a few things on the way home from work. ก็ไปแวะซื้อของมา Verb to แวะซื้อของเนี่ย เราใช้คำว่า buy groceries ได้เลยนะคะ And I bought groceries including this. ครีมอาบน้ำนะคะ เรื่องของเรื่องคือว่าช่วงนี้แบบไอเดนติดเล่นมาก ไม่ค่อยจะยอมอาบน้ำก็เลยลองค่ะ Hopefully he's going to like it and enjoy his bath time. แล้วช่วงนี้คืออินส้มมากเลยจัดให้การ์เดียนกลิ่นส้มค่ะ ไป ลองดู Hey Aiden, Mommy's home. I've got something for you. Let's throw a guess. It smells so good.
Flower.
Flowers? No, no, ยังไม่ใช่ It's orange.
กินกิน
โอเค อันนี้ดีกว่า It gets you clean, nice and clean. อะไรอะคืออะไร This thing washes out germs and bacteria. รู้ยัง
Body wash.
Are you sure?
โชว์
ก็ถูกต้องนะคะ คำใบ้สุดท้ายก็คือ we use it in the shower. เราใช้อาบน้ำเพราะฉะนั้นสำหรับไอเดนเนี่ยไม่ใช่แค่ body wash นะคะ head to toe เลย Guardian Guardian.
Guardian.
Correct. And what about this one?
Orange อยากดม
หอมไหม
หอม
กลิ่นอะไรคะ
ต้มอยากกินต้มอยากกินต้ม
Guardian เนี่ยก็เป็นแบรนด์สุขภาพและความงามอันดับหนึ่งเลยค่ะ จากที่สิงคโปร์ซึ่งไม่ได้มีแค่ของลูกนะคะ พ่อแม่ลูกครบ นุ่นใช้ตัวนี้ค่ะ เป็น Guardian Rice Milk Brightening นะคะ มันแบบละมุนมาก It looks just like milk and it smells so good. กลิ่นดีมากนะคะ หอมน้ำนมข้าว พอใช้เนี่ยก็พบว่าผิวนุ่มมาก ด้วยนวัตกรรม Hydra Active ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นค่ะ พอเราใช้เราชอบมากเนี่ยก็เลยจัดมาให้พ่อลูกด้วยเลย โจทย์ของพ่อนี่ยากมากนะคะ เพราะว่าต้องหาอะไรที่เหมาะกับคนสกปรก หมายถึงว่าเหมาะกับคนที่ activity หนักๆ เหงื่อออกเยอะๆ so he sweats a lot, he sweats buckets. แล้วครีมหรือโลชั่นหรืออะไรเนี่ยไม่รู้จักนะคะ พ่อผู้ไม่ทาอะไรเลย และพออาบน้ำแบบขัดถูผิวสะอาดขั้นสุดนะ ผิวก็จะดังแบบแห้งกร้านมากค่ะ พ่ออะไรทำให้เธอสะอาด
จิตใจเราสะอาดที่จิตใจ สวดมนต์ทุกวัน
ของคุณพ่อเนี่ยนะคะก็จะเป็นอันนี้เลยค่ะ Max Protect Anti Bacterial Anti Bacteria ระดับ Max นะคะ ดีงามมากชำระล้าง แล้วก็ปกป้องผิวจากแบคทีเรียได้ถึง 99.9% กลิ่นสะอาด แล้วก็ช่วยฟื้นฟูผิวให้สุขภาพดีแบบหล่อเลยอะ
สวดมนต์ทุกวัน
แล้วก็มาถึงช่วง climax นะคะ นั่นก็คืออาบน้ำลูกนั่นเองค่ะ Let's do this ของไอเดนนะคะก็จะเป็นตัว Head to Toe Wash เน้นสะดวกขวดเดียวจบตั้งแต่ Head Shoulders Knees and Toes Knees and Toes สะอาดอ่อนโยนไม่ระคายเคืองตานะคะ เอาจริงๆอะแค่ได้กลิ่นก็สนุกแล้วสมสมลูกเลยอาบสนุกเลยค่ะ สรุปว่าผ่านนะคะ <laughs> การอาบน้ำลูกวันนี้เป็นไปอย่างราบรื่น ลูกสนุกเนี่ยก็คือชัยชนะของวันนี้แล้วนะคะ ผิวนุ่มหอมกันทั้งบ้านค่ะ ส่วนพ่อก็สะอาดมากโอเคผ่าน หอมไหม
หอมครับ
เอาจริงๆนะคะ แค่ซื้ออะไรมาแล้วคนในบ้านชอบเนี่ย แค่นี้แม่ก็ happy แล้วค่ะ บ้านไหนมองหา item เด็ดที่ boost ผิวแม่ให้กระจ่างใสชำระล้างผิวพ่อให้สะอาด แล้วก็ทำให้การอาบน้ำลูกเป็นเรื่องสนุกเนี่ยแนะนำเลยค่ะ Guardian ถูกใจทุกคนยิ้มได้ทั้งครอบครัว